สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันจันทร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2021 กันนะครับ เรามาเริ่มต้นที่ข่าวเหมือนเคยนะครับอ๋อมีเรื่องหนึ่งด้วย ตอนนี้เรามาถึง Daylight Saving Time แล้วนะครับ ของฝั่งสหรัฐเริ่มต้นวันนี้ แต่ถ้าเป็นฝั่งอังกฤษเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 31 เพราะฉะนั้นก็ตลาดจะเปิดช้าลง 1 ชั่วโมงนะครับ โอเค ข่าวในสัปดาห์นี้ทั้งหมดเนี่ย ตัวแดงที่เห็นนะครับ จริงๆ ไม่ค่อยมีความสำคัญเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เป็น follow up จาก Fed announcement เมื่อสัปดาห์ที่แล้วรวมถึง non farm payroll กับ unemployment report นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเห็นข่าวที่เป็นตัวแดงคือ Fed Chair จะออกมาพูดนะครับ รวมถึงฝั่งอังกฤษด้วย พูด 2-3 วันนะครับ จากนั้นเนี่ยถึงจะเป็นตัวแดงก็อาจจะไม่ได้มีความสำคัญมากนักนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ไม่เกี่ยวนะครับกับตัวที่เรา analysis กันนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับสัปดาห์นี้เนี่ย ถ้าหากว่า Fed Chair ออกมาพูดแล้วก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรสำคัญมากนัก ตลาดก็น่าจะ move ตาม market structure ได้นะครับ ค่อนข้างดี เอาละนะครับ เพราะฉะนั้นไปดูตัวแรกนะครับก็คือยูโรโอเคนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ตลาดนั้น play out ออกมาตาม scenario ที่ 2 ซึ่งบอกเอาไว้นะครับ เมื่อวันศุกร์นะครับ ไปดูภาพนี้ภาพ daily จะชัดกว่านะครับ เมื่อวันศุกร์บอกไว้ว่าที่ area นี้นะครับ แถวๆนี้ทั้งหมด เราจะมีอยู่ประมาณสัก3 level เริ่มต้นตั้งแต่ initial support ลงไปถึง support level แล้วก็มี support zone ต่อไป ถ้าหากว่า buyer จะกลับเข้ามา active ตรงนี้แหละนะครับ ที่เขาจะกลับเข้ามา active เพียงแต่ว่าเราต้องระวังเขาอาจจะดันลงไปที่ liquidity pool ใต้ 15245 จากนั้นค่อยกลับเข้ามา active หมายถึง buyer ค่อยกลับเข้ามา active นะครับ ปรากฏว่าเป็นแบบนั้นจริงๆ ตลาดนั้นโดนดันลงมานะครับ ใต้ swing low นี้ จากนั้นค่อยเจอ buyer กลับเข้ามา active ที่ support zone ที่เรามีเอาไว้นะครับ ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว จากนั้น buyer กลับเข้ามา active ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ไงก็ตาม move นี้นะครับ เป็น move แรกที่เราเห็นที่ buyer กลับเข้ามา active ค่อนข้างชัดเจนมาก ถ้าเราเทียบจากหลาย ๆ วันที่ผ่านมานะครับ แล้วมันเกิดขึ้นณจุดที่เป็น good trade location ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย short term bias ซึ่งเคยค่อนข้าง bearish ตอนนี้ต้องปรับนะครับ กลับมาเป็น neutral รวมถึง intermediate bias ด้วย ก็ต้องปรับมาเป็น neutral เพราะฉะนั้นเมื่อไรก็ตามที่เรามี neutral bias ตลาดสามารถ move up ก็ได้ move down ก็ได้ โดยที่ด้านบนนะครับ resistance zone เนี่ยที่สำคัญที่จะเป็น inflection point ใน intraday time frame ก็คือที่ initial resistance zone ถ้าหากว่า break แล้ว hold อยู่เหนือ initial resistance zone ได้จะมีสิทธิ์สูงนะครับ ที่จะขึ้นไปถึง resistance zone อันต่อไป โดยที่แน่นอนว่าน่าจะมี responsive seller กลับเข้ามา active เช่นเดียวกัน เนื่องจากว่าในภาพรวมนะครับใน short term time frame ใน intermediate time frame ตลาดนั้นเป็น neutral อยู่ ซึ่งถ้าหากว่า buying activity ที่เราเห็นนะครับ buyer จาก control market ใน short term เนี่ย อย่างน้อยที่สุดตลาดไม่ควร pull back แล้วลงไปเกิน initial support นะครับ ideally คือไม่ควรลงไปใต้ 15483 แต่ถ้าลงมาถึง initial support ก็ยังอนุโลมได้อยู่ ถ้าหากว่า buyer จะกลับเข้ามา active เพียงแต่มันอาจจะไม่ได้ break initial resistance zone หรือถ้า break ก็ break นิดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็คงต้องดูสถานการณ์ตอน real time ตราบใดที่ buyer hold euro เอาไว้ได้เหนือ 158483 ก็จะมีสิทธิ์สูงที่ยูโรนั้นจะ break initial resistance zone ขึ้นไปถึง resistance zone อันต่อไปนะครับ รวมถึงเป็น HVN ด้วย 16023 นะครับ โอเค ไปดู scenario กันที่ชาร์ต 15 นาที scenario ที่ 1 นะครับตราบใดที่โฮอยู่เหนือ 15483 มีสิทธิ์สูงที่จะ break initial resistance zone ขึ้นไปถึง HVN 16023 นะครับ นี่คือ scenario ที่ 1 ในขณะที่ scenario ที่ 2 ถ้า pullback ลึกลงไปถึง initial support แล้วเจอ buyer กลับเข้ามา active โอกาสที่จะ break initial resistance zone ก็อาจจะน้อยลง หรืออาจจะ break แล้วเสร็จแล้ว sweep back กลับลงมาก็ได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นมี2 scenario สำหรับยูโรไปดู pound dollar play ออกมาตาม scenario ที่ 3 นะครับ ก็คือ balancing ถึงแม้ว่าตอนแรกเราจะเห็นหน้าตาเหมือนกับ sell off นะครับ แต่เปล่า buyer กลับเข้ามา active จากนั้นตลาดก็ balancing นะครับ ตลอดทั้ง session เพราะฉะนั้น range ของวันศุกร์ของ pound dollar ค่อนข้างแคบนิดนึงนะครับ ถ้าเราไปดูชาร์ต 30 นาที เราก็จะเห็นว่าดูภาพใหญ่เห็นไหมครับ ตรงนี้คือจุดที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ ใน intermediate time frame ถ้า buyer จะ active ก็จะ active แถวนี้แหละนะครับ เราก็เห็น active เพียงแต่ว่าพฤติกรรมอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนักนะครับ เพราะถ้าเราดูรายละเอียด สมมติเราดูชาร์ต 5 นาที เราจะเห็นว่าถึงแม้จะขึ้น แต่มันไม่ได้ขึ้นแบบ strong นะครับ ค่อยๆขึ้นไป pull back ขึ้นไปแล้ว pull back ตลอดทาง เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไม่น่าจะใช่ larger time frame buyer กลับเข้ามา active นะครับ เพราะฉะนั้น short term bias intermediate bias ของ pound dollar จะเป็น neutral ต่อไปนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ที่ตลาดนั้นจะ balancing อยู่ระหว่าง initial resistance zone กับ initial support นะครับ ไปดู scenario กันที่ชาร์ต15 นาที scenario ที่ 1 balancing นะครับ อยู่ใน yesterday range ในขณะที่ scenario ที่ 2 ถ้า buyer active นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ pre market support ก็จะมีสิทธิ์สูงที่ตลาดนั้นจะ break initial resistance zone ขึ้นไปสู่ resistance zone อันต่อไป แต่ทุกๆ resistance zone น่าจะมี reaction ทั้งสิ้นนะครับ เนื่องจากว่า intermediate bias เป็น neutral โอเคนะครับ นี่คือ pound dollar ไปดูทองคำหลังจากที่เรามี non farm payroll นะครับ เราเห็นว่าทองคำนั้นพุ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทะลุ resistance zone ของเราขึ้นไปแล้วนะครับ โอเค ลบออกไป เราจะมี support zone เอาละครับ ตรงนี้ 1 อัน จากนั้นมี support level อยู่นี่ ตลาดพุ่งขึ้นไปค่อนข้างชัดนะครับ เพียงแต่ว่าถ้า buyer จะ active ถ้า buyer จะ control market ได้จริงเนี่ยจำเป็นต้องเห็นทองคำนั้น hold อยู่เหนือ 1821 หรืออย่างมากที่สุด ต้องไม่หรือดีกว่านั้นนะครับ ต้องขึ้นไปแล้วโฮอยู่เหนือ นี่ 1827 นะครับ แล้วโซนนี้เนี่ยแถวๆนี้ seller สามารถ active ได้ด้วย ซึ่งพอเราไปดู volume profile ปุ๊บ เราจะเห็นว่าตรงนี้มี volume การเทรดน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตลาดจะ reject ถ้า seller จะ active แถวนี้แหละ คือจุดที่เขาจะ active แล้วต้องไม่ลืมด้วย move เมื่อวันศุกร์เกิดขึ้นจากข่าวนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะให้ความสำคัญมากนักไม่ได้นะครับ โดยวันนี้เนี่ยเป็นวันสำคัญจริงๆแล้วสำคัญ ถ้า seller จะ active จะเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้เลย 1821 ซึ่งถ้าหากว่าสามารถเบรกลงมาใต้ pre market support เรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ นะครับ ลดความร้อนแรงลงนิดนึง อ่ะ โอเค โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเบรกลงมาใต้ 1812 เท่ากับว่า seller กลับเข้ามา active และหลังจากนั้นมีสิทธิ์สูงมากที่ราคานั้นจะกลับลงมาที่ HVN นะครับ ก็คือแถวแถว 1793 จากนั้น balancing ต่อไป ในกรอบค่อนข้างกว้างนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่หมายตาว่าจะ buy จริงๆ แล้วอันตรายนิดนึงที่จะ buy ที่ higher price แบบนี้ เพราะราคาแถวนี้คือ good trade location ในการ short นะครับ โอเค นี่คือทองคำไปดู Bitcoin ดูหน้าตาเหมือนกำลังที่จะ break out แล้วนะครับ อย่างที่บอกไว้เลย ถ้าตลาด bullish นะครับ เราจะเห็นว่าตลาดจะ balancing แล้วเติม volume ตรงนี้ให้เต็ม ก่อนหน้านี้หน้าตามันเป็นแบบไหนครับ หน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับ มันว้าวเข้าไป แทบจะไม่มี volume หน้าตาเหมือนกับแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไว้นานแล้ว ถ้าตลาดนั้นจะ break out ขึ้นไปทำ fresh new all time high เราควรจะเห็นมัน balancing เพื่อเติม volume แถวนี้นะครับ เพราะว่า volume เนี่ยมันบอกเราว่ามีเทรดเดอร์แล้วครับ หรือว่ามี market participant เข้ามาเทรด เพราะว่าตรงนี้คือ value ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเราเห็นแล้ว ตรงนี้กลายเป็น develop เป็น balancing area ถูกไหมครับ จากนั้น break step แรกขึ้นไปแล้วนะครับ ตอน overnight session วันนี้นี่แหละ break high นี้ขึ้นไปเหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เบรกตรงนี้ขึ้นไปได้ น่าจะขึ้นไปได้พอสมควรนะครับ แต่ถ้าหากว่า buyer control market ใน short term จริง ไม่ควรที่จะโอเค ไม่ควรที่จะกลับลงมาใต้ 16300 ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็น fail breakout นะครับ เพราะฉะนั้นต้องจับตาดูให้ดีแล้วสำหรับ Bitcoin ว่าราคานั้นจะโฮอยู่เหนือ area breakout ได้หรือไม่นะครับ โดยที่ HVN ของ balancing ล่าสุดนี้อยู่ที่นี่นะครับ จะสังเกตเห็นว่าเวลาที่ตลาดนั้นจะเบรกออกจาก balancing area มันมักจะเริ่มต้น มีจุดเริ่มต้นจาก HVN นะครับ ถ้ามันเริ่มต้นจาก HVN โอกาสก็จะสูงมากขึ้น ในการที่จะ break out ได้สำเร็จนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับ คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามนะครับ ก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ